ธุรกิจอุตสาหกรรมบันเทิงในบ้านเราเยอะเลย
เม็ดเงินเม็ดเงิน
เนี่ยพี่วินพาละครไปเลยหลายเรื่อง
ได้ครับเดี๋ยวผมพูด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 ให้ชัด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 ก่อน
โอเค
พอแล้ว
โอเคโอเคโอเคครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ข่าวไอทีกับคุณซีฉัตรประวีค่ะ มีเรื่องราวของใครที่เจอปัญหาเล่นไลน์แล้วเนี่ยมีการแจ้งเตือนบนหน้าจอแล้วไม่ขึ้นชื่อคนส่ง
อ่า
ทำให้ไม่รู้ว่าเป็นข้อความจากใคร จากกิ๊กหรือเปล่านะพี่วิน
โอ้โห
อ่าอ๋อ
น่ากลัวมาก
มันสำคัญแค่ไหนหรือเปล่าอ่าคุณซีมีวิธีจัดการมาบอกช่วงหน้าจ้า ล้อล้อ
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
ที่สุดของประกันโรคร้ายแรง Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก Ocean Life ไทยสมุทรคุ้มครองโรคร้ายแรงสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ โรค คุ้มครอง หก กลุ่มโรค รวมสูงสุด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตรวจพบ ห้า โรคมะเร็งระยะลุกลาม รับความคุ้มครองพิเศษเพิ่มรวมสูงสุด เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเคลมครบใน หนึ่ง กลุ่มโรค ยังคุ้มครองต่อโดยไม่ต้องจ่ายเบี้ย คุ้มครองโรคเยอะขนาดนี้ต้องประกันโรคร้ายแรง Ocean Life Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก Ocean Life ไทยสมุทร
คุณท้อง แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกผม หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้
อ้ายจะแต่งงานกับเนื้อนาง พาเนื้อนางออกไปจากปางนี้เอง
เนื้อนางจะอยู่ที่นี่ เพราะเนื้อนางกำลังท้อง ลูกของผม
จะไม่ยอมให้ลูกของแก
เพลิงฉิมพลี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลเวสต์วิล
เรียนเชิญสายกินสายอร่อย
สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ ครัวคุณต๋อยยกทัพ
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
Black Canyon
ก๊าซหุงต้ม พี ที
ทุกคนคะไลน์เนี่ยเรียกว่าเป็นแอปสามัญ